สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra YoottawarachaiChannel นะคะค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้สอบทดสอบพื้นฐาน พื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะค่ะก่อนที่จะเรียน สาม เดือนนะคะค่ะก็เขาเรียก pre-test นะคะ pre-test ค่ะก็ตอนแรกก็ มันมันมันมีระดับเลเวลให้เลือก เราก็ อยากจะเลือก basic เลย เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่า เราก็เราก็ภาษาอังกฤษก็ก็ไม่ได้เก่งมากนะคะ แล้วก็ยังฟังฝรั่งพูดก็ยังจับใจความไม่ค่อยได้เลย แล้วก็ยังตอบเขาได้แบบเป็นคำเป็นคำไม่ได้เป็นประโยคนะคะ ก็เลย เอ๊ะ ก็เลยไลน์ถามแอดมินนะคะ แอดมินว่า ควรจะเลือกตัวไหนดีนะคะเขาก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็น basic basic advance ค่ะ ถ้าเลือก basic ไปเลยเนี่ยมันจะมันจะง่ายเกินไป มันจะง่ายเกินไปแล้วก็เสียเวลานะคะค่ะ แล้วเสร็จแล้ว เขาบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แล้ว แล้วก็บอกว่า คือดิฉันบอกว่าดิฉันมีมีพื้นพื้นฐานก็คือจบปตรีแล้วก็เป็นเป็นคนทำงานแล้วค่ะเขาก็เลยบอกว่าเลือก Advanced Basic นะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาทำเนี่ยก็จะจัดระดับให้เองนะคะจะจัดระดับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราอยู่ที่สมมติว่าเราอยู่ที่เลเวล Basic เลยนะคะ ไม่ใช่ Basic Advanced นะค่ะเขาก็จะบวกหนึ่งให้เราก็คือเราจะต้องกระโดดก้าวไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ อันนี้ดิฉันก็ ทำข้อสอบเป็นไวยากรณ์ค่ะเป็นไวยากรณ์นะคะ แล้วก็ ให้ฟังให้ฟังเทปสนทนา เป็นเป็นเสียงฝรั่งนะคะ เสียงเสียงชาวต่างชาติ ฟังยากค่ะ ฟังยากยอมรับค่ะ สั้นๆนะคะ สั้นๆ เพราะว่าข้อสอบแต่ละหน้ามันมีหลายหน้านะคะ แต่ละหน้าเนี่ยมีมีห้า ห้า ห้าคำถาม ห้าคำถามแล้วก็ฟังฟังสนทนาฟังสนทนาเนี่ยค่ะแล้วก็แล้วก็ตอบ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 นะคะ ตอบออกมาเป็นเหมือนเติมคำนะคะ แล้วก็มีเวลาห้าข้อต่อสองนาที ถ้าถ้าหมดเวลาก็แล้วทำทำไม่ทำไม่ทันในห้าข้อได้ข้อเดียวก็ หน้ามันจะเลื่อนไปเลย next ไปเลยนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เพิ่งจะรู้ค่ะ ตอนที่ทำไปเนี่ยพอพอแบบเอ๊ะทำไมเรากดเติมไม่ได้ก็ถามแอดแอดมินไปในไลน์นะคะแอดมินบอกว่าอ๋อหมดเวลาแล้วสองนาทีให้ดูนาฬิกาที่ด้านด้านขวามือด้วยก็เลยอ๋อก็ต้องบริหารจัดการเวลาด้วย คราวนี้ก็ก็เลยพลาดไปหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าเลยนะคะค่ะหนึ่งหน้าเนี่ยเสียไปเลยค่ะ เสียคะแนนไปทำไปเสร็จ มีทั้งมีทั้งอ่านอ่า อ่านเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนกับ บทสนทนานะคะมีทั้งฟังด้วยเป็นซาวนะคะเป็นเสียงแล้วก็อ่านอ่านด้วยแล้วก็มาตอบเป็นเติมคำในช่องว่างประมาณนี้ค่ะในแนวนี้แต่ไม่มี A B C D นะคะค่ะเสร็จแล้วก็ทำให้เสร็จเสร็จเรียบร้อยยี่สิบห้านาทีนะคะดิฉันทำยี่สิบห้านาทีก็ จบจบปุ๊บสรุปผลได้เลยค่ะ result เลยนะคะอยู่ที่ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง หมายถึง basic เฉยๆนะคะค่ะว่า เอ สอง นี่คือ Basic Advanced นะคะ ก็เลยอ่าแอดมินก็บอกว่าโอเคอ่าได้ที่ เอ หนึ่ง ค่ะ มันไม่ได้มีมีผลอะไรนะคะ ไม่ได้มีผลอะไร เพียงแต่ว่าอาจะได้จัดกลุ่มให้ถูกว่าโอเค A เอ หนึ่ง นะ แต่เดี๋ยวต้องบวกบวกหนึ่งก็คือ A เอ สอง นะคะ เอ สอง ค่ะ เป็น Basic Advanced ค่ะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของอ่า ระดับพื้นฐานเท่ากันก็คือ Basic Advanced จะต้องเรียนที่ Basic Advanced นะคะ ทั้งหมด สาม เดือนค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเขาสอบจนเสร็จก่อนให้เวลาสอบจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะคะ ผู้เข้าสอบทั่วทั่วทั่วทั้ง ทุก ทั่ว มี สี่สิบสี่ ท่านนะคะก็ก็ก็ทุกท่านนะอยู่กันทุกจังหวัดนะเนาะ กรุงเทพจะเยอะสุดค่ะ ประมาณนี้นะคะค่ะ คราวนี้ก็รอเขาสอบเสร็จหมดแล้วก็อ่าก็วันที่ สิบแปด สิงหาก็เปิดเปิดให้เข้าเรียนออนไลน์นะคะ ก็ ขอขอใช้สมาร์ทโฟนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะคะเรียบร้อย ก็ เดี๋ยวจะปล่อยเทปสนทนา เทปให้ให้ฟังพูดอ่านเขียนนะคะค่ะ ก็ เลยถามเทคนิคไปว่า เออแล้วแล้วจะต้องเรียนประมาณไหนถึงจะถึงจะ เข้าไปฝึกสนทนาได้ เขาบอกว่าคำศัพท์ต้องได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ต้องฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ ไม่ได้ได้คำศัพท์อย่างเดียว แบบฝึกหัดเนี่ยมันจะเป็นประโยคที่จะทำให้เราเนี่ยเวลาพูดกับชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องเป็นทั้งประโยคนะคะ แล้วก็ฝึกฟังเพราะว่าสำเนียงชาวต่างชาติเนี่ยฟังยากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ระบบจะปิดที่สี่เอ่อเที่ยงคืนขอโทษค่ะ เที่ยงคืนนะคะ เปิดตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ น่าจะเก้าโมงค่ะ ก็เราก็เอาสมาร์ทโฟนเนี่ยมาฟังฟังฟังทุกๆสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่าสามเดือนสามเดือนก็คือสิบสอง สิบสองสัปดาห์ ทุกๆสองสัปดาห์จะต้องเข้าไป สนทนา สนทนากับเจ้าของก็คือเจ้าของภาษาก็คือโค้ชค่ะ แต่ว่าถามเขาแล้วว่าไอการสนทนาเนี่ยตัวต่อตัวไหมเขาบอกไม่ใช่ กลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มแปดคนไม่เกินแปดคนเนี่ย discuss ใช้ใช้ discuss นะคะ discuss แล้วก็ จะมี situation สถานการณ์ค่ะ แล้วก็ discuss กันนะคะ อันนี้ก็ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ตรงนี้ แล้วก็โค้ชก็จะให้คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้น หก ครั้งต้องอย่างน้อย หก ครั้งก็ สอง อาทิตย์ หนึ่ง ครั้ง สอง อาทิตย์ หนึ่ง ครั้ง ถ้า สิบสอง สัปดาห์ก็คือ สาม เดือนก็จะได้ หก ครั้งนะคะ แต่ถ้าเราเก่งแล้วนะคะแอดมินบอกว่าเปิดให้สนทนาได้ทุกอาทิตย์เลย สิบสอง ครั้งก็ได้นะคะ อันนี้ขอมากรณีพิเศษหลังบ้านได้ค่ะเขาเพราะว่าเขาอยากให้เรา พูดได้อยู่แล้วนะคะ ฟังพูดอ่านเขียนได้เลยนะคะ หลักสูตรนี้ที่โครงการนำร่องค่ะ อยากให้พนักงาน เอาไปใช้ได้จริงนะคะ แล้วแบบฝึกหัดเนี่ยมี สิบสอง exercise นะคะ สิบสอง สิบสอง บทเลย ก็เลยบอกว่ามันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสินค้าและบริการของขององค์กรไหมเขาบอกไม่ใช่ มันเป็น situation ต่างๆนะคะค่ะ สถานการณ์ต่างๆเลยนะคะ ทั้งหมด สิบสอง สถานการณ์ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้เอานะคะ กับองค์กรกับงานของแต่ละท่านนะคะค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นแบบนี้ก็เลยอ่าเดี๋ยวก็พอเขาเปิดเปิดปุ๊บดิฉันก็ต้องหัดฟังพูดอ่านเขียนฟังพูดอ่านเขียนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ได้ตลอดเวลาค่ะ ก็จะเอาเสียใส่หูฟังเนี่ยแล้วเอาไปที่ก็เอาใช้สมาร์ทโฟนที่ทำงานนะคะอ่าไม่ใช่ค่ะเอาสมาร์ทโฟนส่วนตัวเนี่ยไปฟังที่ทำงานฟังที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ฟังพูดอ่านเขียนอย่างเงี้ยนะคะค่ะ เวลาไม่มีลูกค้าก็ฟังพูดอ่านเขียนไปค่ะ เรียบร้อยปุ๊บ <clears throat> แล้วอะ พอพร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอะค่ะ ทุกๆสองอาทิตย์ต้องอ่าเข้าไปแล้วดิฉันก็จะใช้โน้ตบุ๊กนะคะโน้ตบุ๊กนี่ก็จะใช้ใช้เฉพาะเวลาที่จะ discuss กันกับเจ้าของโค้ชเจ้าของโค้ชเจ้าของภาษาหรือโค้ชนะคะและเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ จะใช้แบบนี้เอานะคะ แล้วก็พอเรียนครบหมดเราผ่านทุกหลักสูตรแล้วเข้า discuss หก ครั้งนะคะ กับเจ้าของภาษาหรือโค้ชนะคะ เรียบร้อยแล้วก็มีการสอบ test นะคะ จากนั้นพอครบ สาม เดือนก็สอบสอบ post test ล่าสุด final test เลยอ่ะก็คือสอบอันนี้เลยนะคะ ถ้าใครได้ หกสิบ ส่วนร้อยก็ได้ certificate ค่ะ และ แปดสิบ ส่วนร้อยนี่คือดีเยี่ยมนะคะค่ะดีเยี่ยมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วที่ดิฉันบอกว่าเรียก SpeeX เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเขาอ่าน speak นั่นแหละค่ะ speak ที่แปลว่าพูดนะคะแต่ว่ามันเป็นศัพท์ยุโรปค่ะก็ก็เพิ่งรู้ว่า speak เนี่ยที่ ที่สะกดว่า S P E E X X เนี่ย ก็คือเป็นเป็นตัวอักษรแบบยุโรปอะค่ะ อันนี้เป็นหลักสูตรของเยอรมันนะคะค่ะ ประเทศเยอรมนีค่ะค่ะ ก็เลยอ่านเขาอ่าน speak ค่ะ speak เงี้ยค่ะนะคะ ก็เลยเพิ่งรู้โอเคค่ะ เป็นแอปนะคะ เป็นแอปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดแอปมาเรียบร้อยละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะปล่อยบทสนทนา แล้วก็แบบฝึกหัดอะไรต่างๆ มาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จนนู่นเลยจบเลย สิบแปด สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ให้ได้ให้ได้ฝึกฟังพูดอ่านเขียนฟังพูดอ่านเขียนนะคะค่ะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าอ่าค่ะเขาบอกว่าสนุกสนานนะคะค่ะเอ่อเป็น แอปพลิเคชันที่ที่เป็นการเรียนการเรียนการสอนแบบดิจิตอลนะคะค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมมากๆนะคะค่ะโอเคค่ะดิฉันเล่าให้ฟังเท่านี้นะคะค่ะถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังในเรื่องของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะค่ะดิฉันก็ต้องเอาให้ได้ <laughs> เอาให้ได้ก็หมายถึงว่าดิฉันต้องฟัง ชาวต่างชาติพูดแล้วได้รู้เรื่องแล้วก็พูดกับชาวต่างชาติแล้วเขาฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ต้องให้ผ่านหลักสูตรได้ใบ certificate มาให้ได้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ